จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 สายพันธุ์ ไป 3 ภาค จังหวัดไหนไปดูกันครับ สายพันธุ์แรกนะครับจะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ นี่ แล้วก็ไก่ไข่โรสแลนเรดนะครับ ขนสีน้ำตาลแดง และไก่ไข่ขนสีขาวให้ไข่ฟองสีขาวไก่เล็กฮอนนะครับ มาดูกล่องแรกนะครับ ด้วยกล่องนี้นะครับจะไปภาคกลางนะครับ ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ด้วย2สายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ตระกูลไก่ไข่นะครับ โดยโรสแลนด์เรดนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่สายจากอเมริกานะครับ ส่วนไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ ก็มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับผม นี่ด้วย2สายพันธุ์นี้นะครับ มีคุณลักษณะเด่นก็คือไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดเนี่ยจะให้ไข่ ดกฟองใหญ่นะครับ นี่แล้วก็สามารถไปผสมกับไก่สามสายได้ด้วยนะครับ ส่วนไก่เล็กฮอนขนสีขาวนะครับ ก็จะให้ไข่ดกไวและดกนะครับ นี่แล้วเปลือกไข่ก็สีขาวด้วยนะครับ เป็นไงครับ โดยลูกค้านะครับก็จะเลี้ยงเพื่อทานไข่นะครับ เดี๋ยวเราก็เจาะช่องอากาศแบบนี้แล้วก็รองพื้นด้วยฟางนะครับ มาดูอีกกล่องนึงนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ โดยสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่ที่ให้ไข่ฟองสีขาวนั่นเอง โดยสายพันธุ์นี้จะไปภาคอีสานนะครับ อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ สวยไหมครับ ดูสะอาดตานะครับผม แล้วก็ไข่ที่ออกมาก็สะอาดเหมือนกันนะครับ เป็นสีขาวคล้ายๆไข่เป็ดเลย นี่ ก็จะเป็นรุ่น ประมาณอายุเดือนครึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถคัดแยกเพศแล้วก็พร้อมเดินทางนะครับ แล้ว ลูกค้านะครับก็สามารถไปดูแลต่อได้เลยนะครับ น้องไก่นะครับ สายพันธุ์นี้เลี้ยงไม่ยากนะครับ นี่ นิ่งรอนะครับ พร้อมเดินทางแล้วไปสู่บ้านใหม่เมืองโคราชนะครับ ดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไก่ตระกูลไก่สวยงามนะครับ เป็นขนสีขาวด้วยกันนะครับ แต่มีลักษณะเด่นคือมีหัวบนจุกนะครับ นี่และลักษณะสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นขนย้อนกลับนะครับ เป็นสีขาวล้วนเลยนะครับ เป็นไงครับ น่ารักมากเลยนะฮะ โดยสายพันธุ์นี้นะครับ จัดเป็นตระกูลไก่สวยงามนะฮะ นี่ดูจุกที่หัวนะครับ ตัวผู้ก็จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนิดนึงนะครับ นี่ พร้อมไป สร้างอาณาจักรความรักนะครับ ที่เมืองแพร่นะครับ ชุดนี้ก็จะไปอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะฮะ น้องไก่แข็งแรงมากเลยนะครับ เราก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะครับ เพื่อการอากาศถ่ายเท นี่ครับลักษณะของตัวเมียนะครับ สวยเหมือนนางฟ้าเลยนะฮะ เมื่อเข้าคู่กันนะครับก็เหมือนพระนางเลยนะครับ กับสายพันธุ์ชื่อว่าไก่โปแลนด์นะครับ มีทั้งขนเรียบและขนกลับนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ปรับตัวเก่งนะครับ แถมที่สำคัญไข่ดกด้วยนะครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นไก่ไข่เล็กฮอร์น ไก่ขนสีขาวแต่ให้ไข่ฟองสีขาวนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับให้ไข่ไวอายุประมาณ 4 เดือนครึ่งนะครับ ก็เริ่มไข่แล้วนะครับ แล้วก็ไข่นานด้วยนะครับ ไข่ก็สะอาดนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือไก่ไข่โรสแลนด์เรดนะฮะ สายพันธุ์จากอเมริกานะครับ โดยสายพันธุ์นี้มีโครงสร้างใหญ่แล้วก็ให้ไข่ดกฟองใหญ่ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม